สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะถึงขั้นเรียกแม่ว่าท่านเกิดอะไรขึ้นทนายเดชาแฉอัจฉริยะเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้เรียกคุณแม่ว่าท่าน ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแม่แตงโมได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับอัจฉริยะรู้หมดว่าทั้งหมดเป็นอย่างไร ทนายเดชาได้ออกมาไลฟ์สดโดยระบุว่าเรื่องอัจฉริยะผมก็รู้ความจริงหมดความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับอัจฉริยะเป็นยังไงทำไมอัจฉริยะถึงรู้ข้อมูลเยอะทำไมอัจฉริยะถึงรู้ว่ามีการปล่อยคลิปทุก2 ชั่วโมงทำไมอัจฉริยะถึงอ้างว่าได้รับข้อมูลจากนั่นจากนี่อัจฉริยะเคยคุยกับคุณแม่หรือไม่อย่างไรผมรู้หมดคุณแม่ยังบอกเลยว่าอัจฉริยะกับทนายเดชาเขาเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไร คุณแม่สมัยก่อนอาจจะบอกว่าไม่ค่อยชอบอัจฉริยะตอนนี้ทำไมเปลี่ยนไปแสดงว่าคุณแม่คุยกับอัจฉริยะใช่หรือไม่อัจฉริยะได้ข้อมูลจากคุณแม่หรือไม่เอาแค่นี้มีอะไรที่ผมไม่รู้อัจฉริยะบอกไม่คุยกับคุณแม่จริงไหมพี่น้องประชาชนเชื่อไหมล่ะตอนนี้อัจฉริยะเรียกคุณแม่ว่าท่านสมัยก่อนเหรอไม่สนใจ ท่าทีอัจฉริยะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนคุณแม่ไปให้กำลังใจอัจฉริยะแสดงว่าคุณแม่กับอัจฉริยะคุยกันหรือเปล่าอัจฉริยะคุยกับบังแจ็คหรือเปล่าบังแจ็คเอาข้อมูลมาจากไหนให้อัจฉริยะหรือไม่บังแจ็คกับอัจฉริยะติดต่อกันหรือไม่ก็ไปคิดเอาเองก็แค่นี้ ทนายเดชายืนยันว่าตนทำงานทุกวันแม่รู้เราทำทางลับเราไม่บอกใครส่วนการดำเนินคดีอัจฉริยะผมก็ต้องดำเนินไปตามกฎหมายเพราะมาด่าผมในข้อมูลเท็จกล่าวหาว่าผมไปแย่งคดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ